สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมdoorนะครับ กับคนนี้เลยนะครับผมนะ อะไรเนี่ยเออไป นะครับ วันนี้กัดไม่มานะครับ อืมมา ไปกัน ผมมีเทียนนะครับ ไป อืม ผมจะต้องผ่านลัดให้ได้ก่อน เอาจริงๆ อุ้ย ลัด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  ขอโทษนะ เอาตัวให้รอดแหละ โอเค โอเค เรียบร้อย ไป อืม สามห้า สามหก จะเจอซีกแล้วครับ สามเจ็ด หลบกัน อืมไม่มี ไปกัน สามเก้า สี่สิบโอ้ยได้เวลาแล้วทุกคนนะใกล้จะเจอซีกันแล้ว มา โอ้ ดาวภาคสองมาแล้วนะครับ วิ่ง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  วิ่ง อืออือ ไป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  เย้ มาแล้ว รอด รอด ไปสักที โอ้ย ไปไปไป เฮ้ย ลัดมาลัดมา ลัดมาลัดมา เฮ้ย ไม่ได้ลัดมาแต่สคลิกมาเฉย สคลิกมาเทียนยังดับเลยทุกคนโอ้โห ตรงนี้มีอะไรเปล่าไม่มี ว่างเปล่า ไปกันเถอะไป สี่แปด นะครับจะจะเจอ อะอะไรนะ จะเจอฟิกเกอร์นะครับ สี่สิบเก้าโจรกิจแน่เลย นี่ไง มา พร้อมยัง พร้อมยัง ไป เปิดแล้วนะครับทุกคน มันคิมินาโตนี่ตอนนี้นะแอชิมายากิโตไปแล้วโอ้โหเดินเร็วมาก ต้องย่องนะครับ เออ เรือไป ใช้อันนี้ของใช้อันนี้ของน้องคนนี้ดีกว่าคำอธิบายของน้องคนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมใช้คำอธิบายของน้องคนนี้ก่อน แป๊บนึงนี่นะครับผมติดไว้ให้ คนนี้เลยนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ก่อน โอเคมีอะไรไหม นะครับ อืม อะไรมันอยู่ใกล้มากเลย สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม โอเคนะครับเพื่อนจะได้รู้ เราไปหาต่อไป โอเค ฮัลโหล ไปหานะครับ อันนี้ ได้มาแล้วสองตัว นะครับ สองอันโอเคเราจะรอดด่านฟิกเกอร์นะครับผมนะ มา รอเพื่อนไปหามาก่อน ไหนดูสิ ขาดสามเหลี่ยม ขาดสามเหลี่ยม กับสี่เหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมอีกสองอัน ขาดอีกสองอัน สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหาเร็ว สี่เหลี่ยมหาแล้ว สามเหลี่ยมอยู่ไหนสามเหลี่ยม อ่า หก สี่ สาม หกสี่สามสี่ หนึ่งหกสี่สามสี่ ขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค จะผ่านแล้ว หนึ่ง หก สี่ สาม ฮะ แบบหนึ่ง หก สี่ เย้ ได้แล้ว เย้ ผ่านแล้วนะครับทุกคน เราจะไปร้านเจี๊ยบกันแล้ว เย้ ผมซื้ออะไรได้บ้าง ขอทิปแล้วก่อนละกัน นะ หยอดให้เต็มเลย เย้ ผมได้พีโดเนทแล้วนะครับทุกคนนะ อันนี้อะไร คุยกับบ๊อบ บ๊อบได้ไหม Nothing happen โอเค ปิดวิทยุ ไม่ได้ ไป อ้าว เขาอยู่ไหน ไป ไปกัน ไปเร็ว อืม ผมไม่รู้นะ เกิดอะไรขึ้นไหม ไปเต้นร้านjeffรอแล้วกันนะ เพลงไหนดีมากเลย มาร้านjeffครั้งแรกนะครับทุกคน หาประตูเจอ อย่าง มาหาหน่อย อ้าวโดนวาร์ปอีกแล้ว อุ้ย เลือดเกือบหมด โดนวาร์ป เหรอ โอ้เราเจอที่ลับแล้วนะครับ ทางไหนขวาร้ายซ้ายดี ไปนะครับ ฮะ ที่ไหนเนี่ย ไป ไป พยายามไม่พูดอะไรนะครับ เพราะผมกลัว ไปทางไหนดี ไม่ ไม่เป็น ยังไง โอ้ยผมตัวสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ นะครับ ถ้ามีอะไรขึ้นที่หน้าจอให้หยุด ไม่นะ ไม่นะ เรากลัว ไปก็ไป ทำไงดีอะโอ้ยตายแล้วทุกคน เราเจออะไรอย่างนี้ด้วยอะ ยังไงดี รู้อะไรอะ สิบเหรียญ เอามา เป็นไง โอ้ โอ้ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เครื่องมือไฮเทคมาก อู้ เกมรูม ไฮเทคสุดๆ ผมกลัวมากเลยนะครับตอนนี้ เล่นตามเรา ทำไงดีผมกลัว น่ากลัวจัง A หกสิบ A หกสิบจะมาตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ถ้ากดถึงหกสิบ A หกสิบน่าจะมา เพราะมีคำว่า A เหมือนกัน เฮ้ย มาเหรอเสียงอะไรแย่งเหรียญหมดเลยอ่ะ ไป เฮ้ยผมจะกล้าเสี่ยงแล้วกันนะ ไป เฮ้ยตายแล้ว เออเสียงอะไรอะ อู้ A หกสิบมาตั้งแต่ยังไม่ถึงห้องหกสิบโอ้โหเยี่ยมมากเลย ใช่ ไม่ ไม่หรอก เฮ้ย ฮะ มีอะไรเปล่า โอเค โอ้ยผมเงียบไปสักพักหนึ่งแล้ว นั่นแค่สองร้อยโอเค เพราะแบตจะหมด ผมกลัว ตัวสั่นไม่ไหวแล้ว A ห้าสิบ ไป ผมกลัวมีอะไรขึ้นที่หน้าจอมากเลยตอนเนี้ย รับมือไม่ไหวหรอก เอหกสิบจะมาไหม หกสิบไปเนี่ย มีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผมกลัวมากเลย เฮ้ย กดไม่ทัน อ้าว ตายแล้ว กดไม่ทัน โอ้โหทุกคน ไม่ โอ้โห ตายแล้ว ทำไงดี โอเค โอเครับแอด แป๊บหนึ่งเพื่อน เต็ม A หกสิบ มาเลย เดี๋ยว รับทีหลัง โอ้ตายแล้ว ผมตายแล้วครับทุกคน เธอ บ้านมาห้องหกสิบเก้า คนตายด้วย A หกสิบ เอสมายัง แอดมาก่อน โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ